สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นทุกท่านนะคะ ก็อัปเดตรวมเลยนะคะ ทั้ง 7 ตัวเนาะ ผู้ปกครองที่จองน้องไว้นะคะ ก็ดูตามสีเชือกนะคะเนาะที่เลือกไว้เนาะแต่ละท่านเนาะกำลังซนทุกตัวเลยหนูๆตัวนู้นเชือกเขียว นี่ส้มนะคะ เกาะเนาะเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ เนี่ยกลมปักๆเลย ตัวนี้ก่อนน้องเขียวเชือกเขียวนะคะ บึกเลยนะคะ นี่เทียบกับมือนะคะ อ้วนแข็งแรงทุกตัวนะคะ นี่เชือกเขียวเนาะพรุ่งนี้จะส่งนะคะ ต่อไปเชือกเขียวอ่อนนะคะ นี่อ้วนตุบเหมือนกันนะคะ อึ๊บ นี่นะคะ เขียวอ่อนเนาะ ต่อไปเชือกส้มนะคะ นี่อ้วนนะ <laughs> เทียบกับฝ่ามือนะคะน้องส้มเรานะคะต่อไปนะคะ น้องเชือกม่วงอ่อนนะคะ บึกเหมือนกันนะคะ นี่กลมเลยนะคะ เทียบกับมือเนาะ ขนแน่นมากนี่นะคะ ต่อไปน้องเชือกแดงนะคะ นี่กลมเหมือนกันนะคะ น่ารักค่ะขนแน่นขาวจั๊วะเลยนี่นะคะ น้องเชือกแดงนะคะ เชือกเหลืองนะคะ ลูก กำลังหน้าฟัดเลยนะคะ เชือกเหลืองเนาะกลมเหมือนกันนะนี่น้องเชือกเหลืองนะคะ ครบหรือยังเอ่ยเชือกฟ้านะคะ นี่นะคะ น้องเชือกฟ้าเนาะก็ผูกเชือกไว้ทุกตัวนะคะ ดูตามสีเชือกที่เลือกไว้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ น้องเชือกฟ้าเนาะน่ารักทุกตัวค่ะเนาะกินอาหารเก่งมาก โอเคเนาะก็แข็งแรงกันทุกตัวก็ทยอยจัดส่งให้ผู้ปกครองนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อะไรคะอีกนิดนึง <laughs> กำลังชุลมุนนะคะ เพิ่งกินอาหารเย็นเสร็จ โอเค ขอบคุณค่ะ